อยากเป็นช่างฟิล์มลอยน้ำอยากทำเป็น ดูคลิปนี้เลยครับ เอากระดาษทรายน้ำแช่น้ำให้กระดาษทรายเขาอ่อนตัวนิดนึงแล้วก็มาขัดชิ้นงานนะครับ แล้วก็มาพ่นสีรองพื้นเป็นสี primer นะครับสี primer นี่ก็แล้วแต่ถ้าเกิดเขาเหมาะกับลายฟิล์มแล้วเราอาจจะพอแค่นี้นะครับถ้ายังไม่โอเคก็ต้องไปพ่นสีให้มันเหมาะกับลายฟิล์มนะครับ อันนี้ยังเป็น พ่นไม่ต้องรีบนะครับใจเย็นๆค่อยๆค่อยๆพ่นหลายๆเที่ยวนะครับ อันนี้พ่นเที่ยวแรกบางๆนะครับแล้วก็พ่นต่อไปจนว่าโอเค นะครับ 2-3 เที่ยวครับ หลังจากนั้นก็มาพ่นสี ที่เหมาะกับลายฟิล์มนะครับ อันนี้เป็นสีออกทาง บอลเทาๆทองทองอะไรก็แล้วแต่ลายฟิล์ม รอสีให้แห้งสนิทนะครับ ให้แห้งสนิทแล้วก็ค่อยมาชุบลายนะครับ เอาฟิล์มนะครับพันที่แกนที่เราใส่ไปให้เป็นประโยชน์นะครับที่เราพันไปให้เป็นประโยชน์แล้วก็ เรากลิ้งไปนะครับเช็คหน้าฟิล์มก่อนเอาฟิล์มด้านที่เหนียวติดมือแช่น้ำนะฟิล์มมันจะหดนะบางลายอาจจะหดมากหดน้อยบางลายอาจจะหยดอาจจะ ย่นมากย่นน้อยอะไรนะครับขยับกระดาษกาวเข้ามา ขยับกระดาษกาวเข้ามานะครับแล้วก็ เอาสเปรย์รุ่นนี้เป็นสเปรย์รุ่นใหม่นะครับ ก็เป็นกระป๋องเล็กนะครับกระป๋องนี้จะใช้ได้ประมาณ 1-2 แผ่น ขนาด50 เซนคูณ100นะครับประมาณนั้นใช้ได้ประมาณ2แผ่นนะครับ มันจะเป็นสเปรย์ละอองสวยดีกว่านะครับหลังจากนั้นก็พ่นให้ทั่วนะครับกับชิ้นงานเอียงเล็กน้อยแล้วก็ชุบลงไป หลังจากชุบแล้วนะครับเราก็แช่ไปสักพักหนึ่งแล้วก็ เช็คว่าฟิล์ม ที่เราชุบไปเนี่ยมันหายเหนียวหรือยังนะครับอาจจะแช่สักพักหนึ่งแล้วค่อยล้าง นะครับ เอาล้างแล้วตากให้แห้งให้แห้งสนิทสนิทแล้วค่อยไปเคลือบเงานะครับแล้วก็แต่สไตล์คนเลยครับบางคนอาจจะเคลือบเงาด้วย 1K 2K นะครับแล้วแต่ครับอยากเป็นช่างฟิล์มลอยน้ำอยากทำเป็นร้าน Mamodsign ใกล้เซ็นทรัลชลบุรี 0623549924